ท 3 มุมมองเหตุกราดยิงพารากอนมีอะไรบ้าง WonderDA story สรุปให้คลิปเดียวครบจบเลยค่ะ 1. กฎหมายประเทศไทยไม่ได้มีความยุติธรรมต่อผู้เสียชีวิตเลยค่ะ ดังนั้นน่ะมันถึงเวลาแล้วหรือยังคะที่ประเทศไทยควรที่จะแก้กฎหมายทำให้หลายๆคนเนี่ยที่จะเป็นผู้ก่อเหตุคนต่อไปเขาตระหนักรู้แล้วก็เกรงกลัวไม่กล้าลงมือทำค่ะดูสิคะเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้รู้ไหมคะว่าผู้ตายเนี่ยได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวจีนเนี่ยแล้วก็ชาวเมียนมาสองท่านเนี้ยค่ะท่านละ6,200,000 บาท แต่ชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยมันสมควรไหมที่จะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะส่วนมุมมองที่2ค่ะดาได้เห็นชัดเจนเลยค่ะเรื่องของการมีลูกเมื่อพร้อมการมีลูกเมื่อพร้อมในที่นี้ไม่ใช่พร้อมเรื่องของการฐานะนะคะนั่นคือเรื่องของการที่คุณน่ะเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้ต้องการให้ลูกมาเติมเต็มคุณหรือว่าเป็นเหยื่อทางอารมณ์ในการระบายความเครียดแค้นความกดดันในชีวิตหรือต้องการเติมเต็มปมในใจด้วยลูกค่ะ ดังนั้นการที่คุณจะมีลูกเนี่ยคือการที่คุณน่ะต้องพร้อมจริงๆค่ะ พร้อมในเรื่องของจิตใจที่คุณอยากจะให้ลูกค่ะให้ลูกได้มีความสุขให้เขาได้เติบโตได้ใช้ชีวิตได้มีความสุขในแบบที่เขาเลือกในแบบที่เขาเป็นค่ะถ้าคุณเลี้ยงลูกแบบไม่พร้อมทำให้ลูกมีปัญหาเรื่องของจิตเวชแบบนี้ค่ะจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ป่วยเรื่องของจิตเวชแต่มันเป็นป่วยทางจิตค่ะป่วยทางใจจึงทำให้ปัจจุบันนี้ปัญหาเรื่องของโรคจิตเวชเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยค่ะ ดังนั้นมันพอแล้วหรือยังคะ ที่คุณจะต้องกลับมาตระหนักรู้และให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาในการเลี้ยงลูกจิตวิทยาในการมีครอบครัวสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะและประเด็นที่3ค่ะสะท้อนมุมมองให้เห็นถึงทักษะการใช้ชีวิตอย่างเรื่องของจิตวิทยาค่ะในการรับมือกับความเครียดรับมือกับอารมณ์ของผู้อื่นหรือสถานการณ์ต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาใช่ไหมคะว่าตั้งแต่มีเหตุการณ์กราดยิงพารากอนเนี้ยค่ะ ทำให้หลายๆคนป่วยเป็นแพนิคหรือว่าสภาพจิตใจเนี่ยย่ำแย่ถึงขั้นไม่กล้าไปเดินห้างร้อนๆกันไปเลยก็เยอะค่ะ ดังนั้นเนี่ย มันพร้อมแล้วหรือยังคะที่จะมีพื้นที่ปลอดภัยฮีลใจให้พลังบวกซึ่งสำหรับส่วนตัวดาค่ะดาทำคอร์สฟรีมา8รุ่นแล้วนะคะที่พร้อมจะเยียวยาจิตใจผู้คนไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ดังนั้นสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่รัฐบาลและพวกเราทุกคนควรรีบตระหนักรู้อย่างเร่งด่วน ควรรีบจะเร่งศึกษาอย่างเร่งด่วนเลยค่ะว่าเมื่อเราเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นเราควรที่จะจัดการมีความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ หรือเรื่องจิตวิทยาที่จัดการต่อการแสดงอารมณ์ หรือระบายความเครียดของตัวเองได้แล้วค่ะ ดังนั้นดามีหนทางนะคะ ดามีคอร์สฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สมัครได้เลยวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ หรือใครไม่สะดวกก็สามารถจิ้มที่ TikTok Series ได้ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างดาเอาไปเพื่อสนับสนุนคอร์สฟรีเพื่อช่วยสาธารณกุศลค่ะ ดังนั้นใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ ดังนั้นดาอยากให้ทุกคนนะคะ ขอเป็นเพียงแค่ผู้ดูเหตุการณ์นะ ดูข่าวสารต่างๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจยาวๆ อย่าได้นำเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้มาเป็นอารมณ์มาเป็นของเราค่ะ เป็นเพียงแค่ผู้รับรู้แต่ไม่รับไว้ ขอให้ทุกคนดูข่าวนี้ด้วยใจที่เป็นสุข และเป็นกระบอกเสียงให้ผู้คนได้ตื่นรู้เรื่องจิตวิทยาเชิงบวกมากขึ้น ดาอัพคลิปพลังบวกทุกวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามแชร์ repost ให้ดาด้วย สวัสดีค่ะ